สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับสาวแตงคือเก่าทั้งสองสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะจ้ะขอกราบสบายดี เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเด้อจ้ะขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุคนเนาะมาพบมาพ้อกันบรรยากาศยามสี่โมงแลงเนาะพ่อแม่พี่น้องได้ออกมาให้มานาเนาะมานี่เนาะมาจอบหมักพริกสาวแตงนั่นแหละเพราะว่าหมักถั่วกับงัวกินเบิดและแป้นเติดนะแต่มืองานอีเบะเถ่าพุ่นเนาะจ้ะปะเฮาก็สิไปเก็บมังอื้อเนาะมังอื้อสาวแตงก็คือสิแก่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าบ่ได้มาเบิ่งหึงเลยเนาะจ้ะ ก็มีคนสิซื้อหลายอยู่เนาะเพิ่นถามว่ามื้อแก่แล้วบ่มื้อแก่แล้วบ่เนาะ นี่ก็สิพาไปเบิ่งสวนมะอื้อเนาะว่าแก่จักหน่วยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิเอาเมื่อขายเนาะพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งใส่บุญพอดีแล้วเนาะจ้ะปะไปสวนน้ำสาวแตงเลยจ้ะ <laughs> ก็สิย่างไปสวนมะอื้อเนาะพ่อแม่พี่น้องป้าไปตองก็หล่นเต็มอยู่เนาะจ้ะ ยามแลงเนาะพ่อแม่พี่น้องกล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ ไปเก็บมะอื้อมาขายนะพ่อแม่พี่น้องมีแต่คนถามหาเนาะจ้ะ แต่แตงลงวัดมันนี่ก็ได้ ส่วนมะอื้อก็ไม่ได้ไกลนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใกล้ๆหนึ่งเนาะจ้ะ ก็อย่างมาหอดสวนมะอื้อสะแตงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง แตงสิพามาเบิ่งมะอื้อเนาะ สิเก็บมะอื้อมาขายเนาะพ่อแม่พี่น้องคนสั่งหลายเนาะจ้ะ เลาะเบิ่งหมากตัวได้แก่หั่นแหละเนาะตัวได้บ่แก่สะแตงก็บ่ได้ปิด พ่อแม่พี่น้อง หมากนี่ก็แก่แล้วเนาะจ้ะ กองอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมะอื้อก็ได้ อันนี้บ่ท่านแก่เนาะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องบ่ท่านแก่เนาะ ตัวนี้แก่แล้วเนาะจ้ะนี่เนาะ นี่ก็แก่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง แก่หลายอยู่เนาะจ้ะ ก็แก่แล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ แดดแดดพ่อแม่พี่น้องแดดสี่โมงเนาะจ้ะ เนาะแก่แล้วพ่อแม่พี่น้องแก่ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องโอ้หมากนะก็ได้เนาะ ล่มแล้วพ่อแม่พี่น้อง หมากนี่ก็คือสิมันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ แก่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะสิขายหมากเท่าไรเนาะจ้ะ เพิ่นสิเฮ็ดบุญมื้ออื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาไปหนึ่งใส่ผ้าเข่าเนาะจ้ะ สวนก็ได้เนาะ สวนอือสแตงก็บ่ได้ใหญ่บ่ได้ดอกพ่อแม่พี่น้อง หมากนี่คือน้อยๆเนาะนี่เนาะบ่ทันแก่เนาะจ้ะนี่ มาเฮิงแก่เบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะตั้งแต่งานอีเบะเฒ่าพุ่นเนาะอันนี้ยังอ่อนอยู่พ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะจ้ะ โอ้ในสวนก็แก่แล้วบ่พ่อแม่พี่น้อง หมากนี่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง หมากนี่เนาะจ้ะ นี่ในหูเอาพ่อแม่พี่น้อง หัวก็คือสิแก่แล้วนะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องสแตงก็สิปิดมังอือเนาะจ้ะทยอยปิดนะจักสิได้จักหน่วยเนาะจ้ะ เห็นเนาะพ่อแม่พี่น้องได้หน่วยหนึ่งแล้วเนาะจ้ะ หน่วยที่สองเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิมันอยู่เนาะหมากเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขายบ่แพงดอกหมาก หมากห้าพันเนาะพ่อแม่พี่น้องเงินไทยก็ยี่สิบบาทอะไรเนาะ ห้าพันหกพันประมาณนี้แหละเนาะจ้ะ เอาหมากอะไรเป็น มาหน่วยใหญ่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> หน่วยนี่แห้งบักใหญ่ พ่อแม่พี่น้องใหญ่บ่จ้ะ สองหน่วยเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันขักอะไรเนาะมาเออก็ได้ อันนี้ก็แก่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาซื้อมังอื้อซอยสแตงนะเด้อจ้ะ หมากบ่ใหญ่เป็นได้ดอกเนาะแตงเข้ามาเบิ่งกกกล้วยเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาสวนแต่หึงแล้วเนาะจ้ะนี่ ถือผลพ่อแม่พี่น้องเคี้ยวลืมๆอยู่เนาะ สวนกล้วยสแตงก็กว้างอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นบุญเป็นทานกับเพิ่นก็มาเอาตองเนาะสแตงก็ได้บุญน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่กำลังออกหัวปีเนาะจ้ะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเครือทั้งเทิงแห้งหมากใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสแตงกะเตี้ยเนาะ <laughs> ก็ลายเครือเนาะจ้ะ เครือนี่ก็ได้พ่อแม่พี่น้อง นี่นะจ้ะหมากเบ้งเบ้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวนรอบๆเนาะพ่อแม่พี่น้องสวนกล้วยเนาะจ้ะนี่เนาะ นี่ก็ออกปีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องออกปีลายกกเนาะ สวนรอบๆพ่อแม่พี่น้องสแตงตัดตองมาให้แม่ห่อกระต้มเนาะจ้ะ ยามแรงๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยห้าโมงแล้วเนาะจ้ะทวงนี่เนาะ สวนกล้วยรอบๆพ่อแม่พี่น้อง บักแคะแคะ เขียวเนาะจ้ะฝนตกเนาะเสาขี้ไล่พ่อแม่พี่น้องปิดมาอือกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะมีแต่หมากใหญ่หมากน้อยปนกันเนาะมีหมากใหญ่หมากน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ สิบก็หน่วยพ่อแม่พี่น้องก็สิคนไปไว้เทียงก็สิเอาเมื่อขายอยู่บ้านพุ่นแหล้วเนาะจ้ะบัดนี้เนาะไปเมื่อนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะเมื่อขาย เก็บมังอือกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสแตงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะมักก็กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้เจ้าแตงนะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากสแตงสะบันป่าเนาะจ้ะผู้ที่เข้ามารับชมก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะขอตัวเอามืออือมาขายกันเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ำแล้วเนาะจ้ะห้าโมงครึ่งแล้วเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้ลาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดีจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ